โอม ชานติ Morning มูลีโอมชานติบาปตดามัทุบัน วันที่ห้าเดือนสิบปีสองพันยี่สิบสาม สาระลูกๆที่แสนหวาน จงมีความสัมพันธ์ทั้งหมดกับพ่อ และบ่วงพันธะของลูกจะสิ้นสุดลง มายาผูกลูกไว้ในบ่วงพันธะ ขณะที่พ่อปลดปล่อยลูกจากบ่วงพันธะ คำถาม ใครได้รับการกล่าวว่าเป็นอิสระจากบ่วงพันธะ อะไร คือวิธีการที่จะเป็นอิสระจากบ่วงพันธะ คำตอบ เป็นอิสระจากบ่วงพันธะหมายถึง ปราศจากร่าง ร่างกายหรือความสัมพันธ์ทางร่าง ไม่ควรดึงสติปัญญาของลูก เข้าไปหาสิ่งเหล่านั้น มีบ่วงพันธะในสำนึกที่เป็นร่าง ให้กลับมามีสำนึกเป็นดวงวิญญาณ และบ่วงพันธะทั้งหมดจะสิ้นสุดลง การตายขณะที่มีชีวิต คือการเป็นอิสระจากบ่วงพันธะ สิ่งนั้นควรอยู่ในสติปัญญาของลูกว่า ในเวลานี้เป็นระยะเวลาสุดท้าย และการเล่นจะสิ้นสุดลง เรากำลังจะกลับไปบ้านของพ่อของเรา และดังนั้นเราต้องเป็นอิสระจากบ่วงพันธะ เพลง พายุ และพายุเฮอริเคน ไม่สามารถทำสิ่งใด กับผู้ ที่มิตรร่วมทางชีวิตของเขาคือพระเจ้า สาระสำหรับการสร้างสมเพื่อการเป็นตัวของความรู้คุณธรรม และการจดจำลึกถึง หนึ่ง ขจัดความผูกพันยึดมั่นของลูกจากทุกสิ่งรวมถึงร่างกายของลูก และทำความเพียรพยายามที่สมบูรณ์ ที่จะกลับมาปราศจากร่าง เป็นผู้สังเกตการที่ละวางต่อบทบาทของนักแสดงทุกคน ให้เป็นอิสระจากบ่วงพันธะ สอง ให้อยู่เหนือโลกเก่านี้ ให้พูดคุยกับตนเองว่าเวลานี้ฉันต้องกลับบ้าน เวลานี้เป็นตอนสิ้นสุดของโลกเก่า เวลานี้บทบาทของฉันได้มาถึงจุดสิ้นสุด พร ขอให้ลูกเป็นตัวของการบรรลุผลและมีประสบการณ์ของความเพียบพร้อม สมบูรณ์ ด้วยการกลับมาเต็มเปี่ยมไปด้วยทรัพย์ที่มีค่าทั้งหมด เมื่อเป็นวันพระจันทร์เต็มดวง ความบริบูรณ์นั้นเป็นสัญลักษณ์ของความสมบูรณ์ของดวงจันทร์ เพราะดวงจันทร์จะไม่ใหญ่ขึ้นอีกต่อไป ความบริบูรณ์ของดวงจันทร์มีเท่านั้น จะไม่มีการขยายตัวอีกต่อไป ในทำนองเดียวกันเมื่อลูกๆเต็มเปี่ยมไปด้วยความรู้ โยคะ การสร้างสมคุณธรรมและงานรับใช้ นั่นคือเมื่อลูกเต็มไปด้วยทรัพย์ที่มีค่าทั้งหมด ความบริบูรณ์นี้เรียกว่าเสร็จสิ้น เพราะดวงญาณที่เต็มเช่นนี้เป็นตัวของการบรรลุผล พวกเขาอยู่อย่างใกล้ชิดกับสภาพของพวกเขาอย่างสม่ำเสมอด้วย คติพจน์ การบรรลุผลของความสำเร็จทั้งหมดด้วยสติปัญญาที่สูงส่งของลูก คือการกลายเป็นตัวของความสำเร็จ โอม ชานติ โอม ชานติ สรุปนัยสำคัญของโมลีวันนี้ วันที่ ห้า ตุลาคม สองพันยี่สิบสาม เป้าหมายของโมลีวันนี้ที่อยู่ในพร บาบาปรารถนาให้ลูกกลายเป็นตัวของการบรรลุผล และมีประสบการณ์ของสภาพเพียบพร้อมสมบูรณ์ กลับมาเต็มเปี่ยมด้วยทรัพย์ที่มีค่าทั้งหมด การบรรลุผลคือการบรรลุผลของความเข้าใจในความรู้ที่เป็นสัจจะ และนำไปใช้ฝึกฝนในชีวิตจนกระทั่งมีประสบการณ์ มีการตระหนักรู้ ปลุกเรียกสำนึกรู้ดั้งเดิม สภาวะที่สูงส่ง และนำสภาวะนั้นมาใช้ในชีวิตอย่างต่อเนื่อง เพื่อปลุกเรียกขึ้นมาจนกระทั่งกลายเป็นธรรมชาติอัตโนมัติ รากฐานของการบรรลุผลของทุกสิ่ง คือการกลับสู่ตัวตนที่แท้จริงของการเป็นดวงวิญญาณ ที่เราจะเชื่อมต่อกับสำนึกรู้ของพระเจ้ามีสภาวะเดียวกันกับท่าน เป็นเครื่องมือของการกระทำที่สูงส่งด้วยการใช้สี่วิชา ความรู้โยคะ การสร้างสมคุณธรรม และงานรับใช้ในสภาวะที่สมดุลบริสุทธิ์ ในสภาพที่เรานั้นเต็มเปี่ยมด้วยสมบัติที่มีค่าทั้งหมด มรดกที่ไม่มีขีดจำกัด ยิ่งเรามั่นคงในสภาพนี้ สภาพที่อยู่เหนือบ่วงพันธะของกรรม จึงเป็นวิธีที่เป็นทางลัด สั้น ตรง และง่ายดาย ที่เราจะก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็ว ในเส้นทาง ในเส้นทางเพื่อกลับมาบริสุทธิ์ กลายเป็นเช่นเดียวกับบาบา กลับมาบาปสมาน ค่อยๆจบสิ้นการขยายตัวของ หกสิบสาม ชาติเกิด และมีประสบการณ์กับตัวตนที่แท้จริง ประสบการณ์ของสภาวะที่สมดุล บริสุทธิ์ อยู่ในจุดที่นิ่ง ว่าง จากความไร้สาระ ว่าง จากความเป็นลบ ว่าง แม้กระทั่งจากสภาพที่ธรรมดา จึงอยู่ในสภาวะที่เป็นพลังงานชีวิตที่เป็นเอกภาพ ธรรมชาติที่บริสุทธิ์ สภาพที่สมบูรณ์ เต็มเปี่ยม ด้วยปัญญา คุณธรรม พลัง ความสมบูรณ์ที่เป็นอยู่ จึงทำให้เสร็จสิ้นความเพียรพยายาม และการต่อสู้รบรา มีชัยชนะต่อความอ่อนแอทุกรูปแบบ ทำให้ทุกการกระทำจึงนำมาซึ่งความสำเร็จในงานรับใช้ และด้วยสติปัญญาที่สูงส่งที่อยู่ในสภาวะที่บริสุทธิ์ จึงนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงในทุกสิ่ง เป็นเช่นพระจันทร์เต็มดวงที่เต็มเปี่ยมภายในตนเอง ไม่มีการขยายตัวไปมากกว่านี้ แต่สิ่งที่มีคือความสว่าง ความกระจ่าง สงบเยือกเย็น เป็นไกด์นำทางยามค่ำคืน เป็นความหวังให้กับคืนที่เหน็บหนาว เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของคติพจน์ในวันนี้ ที่จะบรรลุผลของความสำเร็จทั้งหมด และกลายเป็นตัวของความสำเร็จด้วยสติปัญญาที่สูงส่ง เราจะได้รับความสำเร็จบรรลุผลทั้งหมดได้ ต้องพัฒนาทุกความสัมพันธ์กับบาบา นอกจากจดจำพ่อต้องมีทุกความสัมพันธ์กับท่าน เพื่อรับการค้ำจุนยกระดับจากท่านเพียงผู้เดียว ผู้เป็นทุกสิ่งของลูก ถ้าเราพัฒนาความสัมพันธ์ใดกับพ่อด้วยความเข้าใจที่แท้จริง กลายเป็นความรักที่ลึกล้ำ หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน เป็นของกันและกัน เป็นเหมือนกัน เป็นชิ้นเดียวกัน จึงเติมเต็มด้วยทุกความสัมพันธ์ด้วยเช่นกัน เมื่อความสัมพันธ์ที่ขาดมากที่สุดได้รับการเติมเต็ม จากการหล่อเลี้ยงด้วยความรักที่บริสุทธิ์ของพระเจ้า ในที่สุดเราจะรู้สึกว่าไม่ต้องการใครอื่นใดนอกจากท่าน เมื่อนั้นจะเชื่อมโยงกับทุกคนด้วยสภาพที่เต็มเปี่ยมจากภายใน ด้วยความเข้าใจ ยอมรับทุกคนอย่างที่เขาเป็น เช่นที่เรายอมรับตนเอง จึงละวางจากความอ่อนแอข้อบกพร่องทั้งหลายที่ทุกคนมี ที่เป็นความรับผิดชอบของแต่ละคนที่ต้องจัดการเป็นการส่วนตัว ขณะที่เรานั้นมีความเข้าใจเห็นอกเห็นใจ ให้อภัย มีความรักความเมตตา ความปรารถนาดีอย่างไม่มีเงื่อนไข ถึงแม้จะเชื่อมโยงกันในภารกิจบทบาททางโลก แต่ก็เป็นไปเพื่อรับใช้ด้วยทัศนคติและสายตาทางจิต ด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ ไม่ใช่เอาประโยชน์หรือคาดหวังให้เขาเป็นไปดั่งใจเราอีกต่อไป จึงไม่มีบ่วงพันธะใดดึงรั้งสติปัญญาของเราได้ พอได้ให้วิธีการและหนทางเพื่อเป็นอิสระจากบ่วงพันธะ แต่มายาและราวันก็บีบบังคับ ให้เราจมปักอยู่ในการกระทำที่เป็นบาป อยู่ในสายสัมพันธ์ที่เห็นแก่ตัว เอาประโยชน์ ยิ่งเรามีพลังที่จะเชื่อมโยงกับทุกความสัมพันธ์ ด้วยความบริสุทธิ์เช่นนี้มากเพียงใด ก็จะปลดปล่อยเราจากบ่วงพันธะของกรรมในอดีต เปลี่ยนพันธะแห่งกรรมที่เป็นบาป กลายเป็นสายสัมพันธ์ที่บริสุทธิ์ ที่อยู่ร่วมกันด้วยความร่วมมือ เป็นหนึ่งเดียวกัน มีความสงบ ความสุข ความพอใจมากเพียงนั้น เราจะเป็นอิสระจากบ่วงพันธะได้อย่างแท้จริง นั่นหมายถึงจะต้องมีประสบการณ์ของสภาพปราศจากร่าง รู้สึกถึงการเป็นพลังงานชีวิตที่บริสุทธิ์เป็นหนึ่งเดียวกับพลังงานชีวิตของผู้สร้างสูงสุด จึงทำให้เราเป็นหนึ่งเดียวกับพลังงานชีวิตของดวงวิญญาณของทั้งโลกและวัตถุธาตุทั้งหมด สภาวะนั้น เราจะตระหนักว่าแต่ละขณะของเราคือเวลาสุดท้าย การละเล่นของละครกำลังจบลง และเราต้องกลับบ้าน จึงทำให้เราใส่ใจอยู่กับสภาวะของบ้าน สภาวะที่สมดุล บริสุทธิ์ มีความสงบ อยู่ในความเงียบที่แสนหวาน เป็นอิสระจากบ่วงพันธะ จึงหมายถึงการตายขณะมีชีวิต ไปอยู่เหนือบ่วงกรรม อิสระจากบาปและความไม่บริสุทธิ์ ตระหนักรู้มีสติรู้ตัวอยู่ในสำนึกของการเป็นดวงวิญญาณ เป็นผู้สังเกตการที่ละวาง จึงเคลื่อนไปในเส้นทางของสีหมัด มีการกระทำที่สูงส่ง สะสมบัญชีบุญ จบสิ้นบัญชีบาปและไม่ทำบาปเพิ่ม และนี่เองจึงกลายเป็นเครื่องจักรที่ทรงพลัง ที่จะทำให้ทุกสิ่ง ทุกสถานการณ์ เปลี่ยนแปลง จากสภาวะพลังงานที่เสียดุล จะถูกเหนี่ยวนำ ให้กลับไปสู่พลังงานที่สมดุล อยู่ในคลื่นความถี่ในระดับที่สูง อยู่ในคลื่นความถี่แรงสั่นสะเทือนในระดับที่สูง เช่นเดียวกับพลังงานของพระเจ้าผู้สร้างสูงสุด การดำเนินชีวิตของผู้ที่ต้องการเป็นของพ่ออย่างสมบูรณ์ เป็นอิสระจากบ่วงพันธะ จึงเป็นไปเพื่อจบสิ้นความผูกพันยึดมั่นจากทุกสิ่ง วิธีการเดียวที่จะขจัดความผูกพันยึดมั่นจากทุกสิ่งได้ นั่นคือเป็นอิสระจากขีดจำกัดของสำนึกที่เป็นร่าง โลกเก่าที่มีตัวตน ด้วยพลังของปัญญาที่บริสุทธิ์ และเพื่อมิให้สันสกาของ หกสิบสาม ชาติเกิด ที่เราเคยหลงลืมหลับไหล เข้ามาแทรกแซงครอบงำได้ จึงใส่ใจอยู่อย่างมีสติรู้ตัว อยู่กับสำนึกรู้สภาวะที่บริสุทธิ์ นิ่งว่าง แยกห่างจากร่างกาย แยกห่างจากโลกเก่า จากบาปและความไม่บริสุทธิ์ เป็นผู้สังเกตการยอมรับทุกบทบาทของทุกคน ที่ต้องเล่นไปตามบทของละคร เคลื่อนไปบนรางของละคร ด้วยสำนึกของการเป็นเครื่องมือผู้ดูแลผลประโยชน์ในงานรับใช้ ด้วยทัศนคติและสายตาที่เต็มไปด้วยความเข้าใจ เห็นอกเห็นใจ มีความรักความเมตตาความปรารถนาดี ที่เรานั้นมีความหวังเสมอ ที่แต่ละดวงวิญญาณจะกลับคืนสู่สภาวะที่แท้จริง ตัวตนดั้งเดิมที่สวยงาม ตามเวลาในบทบาทของพวกเขา ความรู้สึกนี้ก็จะกลายเป็นงานรับใช้ที่ละเอียดอ่อน ทำงานได้อย่างไม่มีขีดจำกัด ความรู้สึกนี้จึงรับใช้ดวงวิญญาณทั้งหลายอย่างไม่มีขีดจำกัด รับใช้ด้วยสภาพที่เป็นอิสระ ความร่วมมือ และความรักที่บริสุทธิ์ และด้วยสภาพนี้เราจะอยู่เหนืออิทธิพลของโลกเก่า มั่นคงอยู่ในโลกของพระเจ้า และมีสำนึกรู้อยู่กับความสงบของบ้าน ดินแดนนิพพาน สภาวะที่สมดุลบริสุทธิ์ ที่ขณะนี้บทบาทของฉันได้สิ้นสุดลงแล้ว ฉันได้ตายไปแล้ว ชีวิตที่เหลืออยู่นี้ได้อุทิศให้กับงานของบาบา ชีวิตของฉันนั้นเป็นของท่าน ที่ท่านจะพาฉันเคลื่อนไป ด้วยความรู้สึกที่บริสุทธิ์ เพื่อมีการกระทำ มีความสัมพันธ์ที่เป็นงานรับใช้ที่สูงส่ง เพื่อคุณประโยชน์อย่างไม่มีเงื่อนไข ให้ประโยชน์ตามสัญญาณของบาบา เพื่อมอบทุกสิ่งที่มีค่าที่สุดกับลูกๆของท่าน ครอบครัวของพระเจ้า แต่นี้เองจึงบรรลุเป้าหมายและวัตถุประสงค์ของโมลีวันนี้ ที่เราจะกลับคืนสู่สภาพสมบูรณ์พร้อม บรรลุผลของความรู้ และเป็นตัวของความสำเร็จ โอม ชานติ ขอบคุณบาบา บาบาที่น่ารัก บาบาที่แสนหวาน บาบาของฉัน โอม ชานติ